พระธรรมโยชูวา บทที่เก้า เมื่อกษัตริย์ทั้งหลายทางตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนได้แก่ กษัตริย์ชาติต่างๆในดินแดนเทือกเขาตามเชิงเขาด้านตะวันตก ตามชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจนถึงเลบานอน คือบรรดากษัตริย์ของชาวฮิตไท ชาวอาโมไร ชาวคานาอัน ชาวเปริสี ชาวฮิไวและของชาวเยบุส ได้ยินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ พวกเขาพากันรวมทัพเพื่อทำศึกกับโยชูวาและชนอิสราเอล แต่เมื่อประชาชนในกิเบโอนได้ยินถึงสิ่งที่โยชูวาได้ทำกับเมืองเยริโคและเมืองไอ พวกเขาก็วางอุบายส่งทูตมาพบโยชูวา บรรทุกกระสอบขาดขาด กับถุงเหล้าองุ่นคร่ำคร่าปุปะมาบนหลังลา พวกเขาสวมเสื้อผ้าเก่า และสวมรองเท้าสึกและขาด ส่วนขนมปังซึ่งเป็นเสบียงของเขาก็แห้งขึ้นรา เมื่อทูตเหล่านั้นมาถึงค่ายพักอิสราเอลที่กิลกาล ก็แจ้งโยชูวากับชาวอิสราเอลว่า พวกข้าพเจ้ามาจากแดนไกล ขอท่านทำสัญญาไมตรีกับเรา ชาวอิสราเอลตอบชาวฮิไวเหล่านี้ว่า แต่พวกท่าน อาจจะอาศัยอยู่ในละแวกนี้ เราจะทำสัญญาไมตรีกับพวกท่านได้อย่างไร พวกเขากล่าวกับโยชูวาว่า เราเป็นผู้รับใช้ของท่าน แต่โยชูวาถามว่า พวกท่านเป็นใครมาจากที่ไหน เขาตอบว่า ผู้รับใช้ของท่าน มาจากดินแดนไกลโพ้น ได้ยินกิตติศัพท์ความยิ่งใหญ่ของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงกระทำในอียิปต์ ตลอดจนสิ่งที่ทรงกระทำกับกษัตริย์สององค์ของชาวอาโมไรทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน คือกษัตริย์สีโหนแห่งเอชโบน และกษัตริย์โอกแห่งบาชาน ผู้ครอบครองในอัชทาโรธ บรรดาผู้อาวุโสและประชากรในประเทศของข้าพเจ้าจึงกล่าวกับพวกข้าพเจ้าว่า จงนำเสบียงอาหารสำหรับการเดินทางไปพบพวกเขา และกล่าวว่า เราเป็นผู้รับใช้ของท่าน ขอทำสนธิสัญญากับเราเถิด ขนมปังนี้ยังอุ่นอยู่เมื่อพวกข้าพเจ้าจัดสัมภาระและออกเดินทางจากบ้านมา แต่เดี๋ยวนี้แห้งกรังและขึ้นราดังที่ท่านเห็น ถุงเหล้าองุ่นนี้ก็ยังใหม่อยู่แต่ตอนนี้สึกหมด เสื้อผ้ารองเท้าของพวกข้าพเจ้าก็เก่าคร่ำคร่าเพราะรอนแรมมาไกลมาก ชนอิสราเอลตรวจดูข้าวของของพวกเขา แต่ไม่ได้ทูลถามองค์พระผู้เป็นเจ้า โยชูวาจึงทำสัญญาไมตรีไว้ชีวิตพวกเขา และบรรดาผู้นำชุมนุมประชากรก็สาบานรับรองข้อตกลงนี้ สามวันต่อมาหลังจากทำสัญญาไมตรีกับชาวกิเบโอนแล้ว คนอิสราเอลก็รู้ความจริงว่าที่แท้คนเหล่านี้เป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียง ชนอิสราเอลจึงออกเดินทาง และในวันที่สามก็มาถึงเมืองของพวกเขาอันได้แก่ กิเบโอน เคฟีรา เบเอโรธ และคิริยาตเยอาริม แต่ชนอิสราเอลไม่ได้โจมตีพวกเขา เพราะบรรดาผู้นำของชุมนุมประชากรได้สาบานไว้กับชาวกิเบโอนโดยอ้างพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ชุมนุมประชากรทั้งปวงจึงบ่นว่าพวกผู้นำ แต่ผู้นำทั้งปวงตอบว่า เราได้สาบานไว้โดยอ้างพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล และบัดนี้เราก็ไม่อาจแตะต้องพวกเขา เราจะทำกับพวกเขาดังนี้คือ ยอมไว้ชีวิตพวกเขา เพราะถ้าเราผิดคำสาบานพระพิโรธของพระเจ้าจะตกอยู่กับเรา พวกเขากล่าวต่อไปว่า ให้พวกเขามีชีวิตอยู่และทำหน้าที่หาบน้ำและตัดฟืนให้กับชุมชนทั้งหมด ดังนั้นเหล่าผู้นำจึงได้รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับพวกเขา แล้วโยชูวาจึงเรียกตัวชาวกิเบโอนมาถามว่า ทำไมถึงโกหกเราว่าเราอาศัยอยู่แดนไกล ในเมื่อจริงๆแล้วอยู่ใกล้ๆเรานี่เอง บัดนี้คำสาปแช่งจึงตกอยู่แก่พวกเจ้า ตั้งแต่นี้ไปเจ้าจะต้องมารับใช้เราโดยการตัดฟืนและหาบน้ำเพื่อพระนิเวศของพระเจ้าของเรา พวกเขาตอบโยชูวาว่า ผู้รับใช้ของท่านได้รับการบอกเล่ามาอย่างชัดเจน ที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านตรัสสั่งโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ให้ปราบดินแดนทั้งหมดนี้ และทำลายล้างชาวถิ่นทั้งปวงไปต่อหน้าท่าน ดังนั้นพวกข้าพเจ้ารักตัวกลัวตาย เพราะพวกท่านเป็นเหตุ พวกเราจึงทำเช่นนี้ บัดนี้เราอยู่ในกำมือของท่านแล้ว เชิญท่านทำกับเราตามที่ท่านเห็นว่าดีและถูกต้องเถิด โยชูวาจึงไม่อนุญาตให้ประชากรอิสราเอลประหารพวกเขา แต่ให้ชาวกิเบโอนมาตัดฟืนและหาบน้ำสำหรับชุมชน และสำหรับแท่นบูชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในสถานที่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเลือก นับตั้งแต่นั้นจนถึงทุกวันนี้